คลิปนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวร้านกาแฟกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Flower House Cafe and Bistro นะคะทุกคน เป็นร้านกาแฟน่ารัก สไตล์เหมือนอยู่อังกฤษเลยค่ะ ดูสิน่ารักไหมเนี่ย วันนี้นะคะเราไม่ได้ตั้งใจมาร้านกาแฟร้านนี้นะ บอกตามตรง เราตั้งใจที่จะมาทุ่งทานตะวันค่ะ แต่เผอิญว่าฝั่งตรงข้ามนะคะ เราก็มาเจอร้านกาแฟน่ารักแห่งนี้ บรรยากาศดีมากๆเลย เข้าไปสั่งกาแฟกินกันดีกว่า ระหว่างที่เรารอกาแฟ เราก็ขอออกมาด้านนอกถ่ายรูปเซลฟี่กันสักนิดนึงนะคะทุกคน ก็มันสวยไม่ไหวอะเนาะ ได้มาแล้วค่ะ ชากาแฟของเรารสชาติอร่อยมาก ราคาก็ย่อมเยาด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะไปเดินถ่ายรูปชมนกชมไม้ชมวิวบรรยากาศกันดีกว่าเนาะ และนี่ก็คือในส่วนของห้องน้ำนะคะ แยกชายหญิงไว้เรียบร้อยเลย บรรยากาศในวันนี้นะคะดีมากๆ ลมพัดเย็นสบาย มุมถ่ายรูปก็เยอะแยะมากมายด้วยเช่นกัน สายเซลฟี่ชอบถ่ายรูปไม่ควรพลาดนะจ๊ะ บอกเลย เรามากันวันธรรมดานะคะ คนก็ไม่เยอะมากด้วย ในส่วนของร้านกาแฟนั้นจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะ และในส่วนของเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจ้า ใครสนใจมาเที่ยวกันได้นะ ลพบุรีบ้านเราเขาจีนแลจ้า